พิเศษ เปิดบัญชีกับพาย เอ แปดทับหนึ่ง รับค่าคอมมิชชั่นเรทพิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธุ์ไทย หนึ่งร้อย บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้าพาย เอ แปด โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์ แอท พี ไอ เอ แปด
อิสราเอลเนี่ยยังไงเขาต้องแก้แค้นแน่นอนนะฮะ เพราะถ้าไม่แก้แค้นนี่คือเขาอยู่ไม่ได้เขาเขาถือว่าเขาแพ้นะครับ
อืม
ถ้าไม่แก้แค้นครั้งแรกก็ไม่ได้แก้แค้นแล้วครั้งที่สองยังไม่แก้แค้นอีกเนี่ยเขาจะเอาหน้าไปไว้ไหนฉะนั้นในแง่ของศักดิ์ศรีอิสราเอลจะต้องแก้แค้นแน่นอนเพียงแต่ว่าก็ยังต่อรองกันอยู่กับ กับอเมริกานะฮะอเมริกาก็ไม่อยากจะให้มันเกิดสงครามฉะนั้นอเมริกา ก็พยายามที่จะบีบว่าให้ทางนายกเนทันยาฮูของอิสราเอลเนี่ยอย่าไปแตะต้องโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน อย่าไปแตะต้องแท่นขุดเจาะน้ำมันของอิหร่านกิจการน้ำมัน โรงกลั่นน้ำมันของอิหร่าน ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเป็นห่วงอิหร่านแต่เนื่องจากว่าเกรงว่าสถานการณ์มันจะบานปลายแล้วก็จะเอาไม่อยู่นะครับและโดยเฉพาะยิ่งอเมริกาในในวันนี้ ในยุคนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอเมริกาที่เกรียงไกรเหมือนกับหลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเนี่ยนะครับฉะนั้น ถ้าหากว่าคือคือเขาให้เหตุผลอย่างนี้นะครับว่าถ้าหากว่าอิสราเอลโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านสมมุติว่าทำสำเร็จ ขั้นแรกเลยอิหร่านก็จะตอบโต้ด้วยการออกจาก เอ็น พี ที นะฮะก็คือเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับการจำกัดการผลิตอาวุธนิวเคลียร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ออกออกแน่นอนหมายเขาว่าอิหร่านก็จะเดินหน้าผลิตอาวุธนิวเคลียร์อย่างชอบธรรมนะครับโดยที่เขาก็อ้างได้นะฮะว่าก็ในในเมื่ออิสราเอลมาโจมตีเขาไม่มีความมั่นคงฉะนั้นเขาจำเป็นจะต้องสร้างอำนาจป้องปรามด้วยกับนิวเคลียร์อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คืออย่าไปแตะต้องกิจการน้ำมันและก๊าซของอิหร่านเนื่องจากว่า ทางอิหร่านเนี่ยก็ได้ขู่กลับไปเนี่ยนะครับว่าถ้าหากว่ากิจการน้ำมันพลังงานของอิหร่านถูกโจมตีเนี่ยซึ่งถามว่าอิสราเอลโจมตีได้ไหมโจมตีได้ครับ ความสามารถมีแน่นอน อิหร่านบอกว่าถ้าหากว่า กิจการน้ำมันและก๊าซธรรมชาติพลังงานของเราถูกโจมตีเนี่ย อิหร่านจะตอบโต้ โดยการ ไม่ให้กิจการน้ำมันของภูมิภาคเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ก็คือในเมื่อถ้าหากว่าจะพังก็ต้องพังกันด้วยกันทั้งหมด นะครับ นะฮะมันก็เลยทำให้ซาอุดิอาระเบียแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยก็พยายามที่จะไปบีบอเมริกาว่าอย่าให้เราเข้าไป อยู่ในวังวนของการแก้แค้นของอิสราเอลนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งอิหร่านก็ขู่เอาไว้นะครับว่าประเทศอาหรับประเทศใดประเทศในตะวันออกกลางประเทศใดที่ เอื้อเฟื้อน่านฟ้าให้กับอิสราเอลในการข้ามมาโจมตีอิหร่านเนี่ยอิหร่านจะถือว่าประเทศนั้นๆเนี่ย เป็นศัตรูด้วยและอิหร่านก็จะโจมตีประเทศนั้นด้วยฉะนั้น ซาอุดิอาระเบียแล้วก็เอมิเรตก็ส่งสัญญาณไปที่ ไบเดนนะครับว่าเราไม่อยากจะเกี่ยวข้องเราไม่อยากจะถือเผือกร้อนนี้ด้วยนะครับไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวเพราะว่าเราก็ ไม่อยากจะเดือดร้อนโดยไม่จำเป็นเนี่ยนะครับ ครับผม
ข่าวที่บอกว่าอิสราเอลเขาเตรียมที่จะถล่มเตหะราน แล้วก็ตั้งใจนะครับว่าอาจจะพยายามที่จะถล่มท่านผู้นำนะครับ อาจารย์วิเคราะห์หน่อยว่านี่ข่าวจริงไหม
เอ่อข่าวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ มันมีมาตั้งแต่ตอนที่อิสราเอลสามารถที่จะสังหาร
ครับ
ผู้นำของเฮสบอลลอฮ์ได้ นะครับในตอนนั้นเนี่ยที่สามารถที่จะ สังหาร ซัยยิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์นะครับซึ่งเป็นผู้นำเฮสบอลลอฮ์ได้สำเร็จเนี่ย ตอนนั้นก็มีการกล่าวมีการพูดกันแล้วนะครับในอิสราเอลเนี่ยว่า เออมันก็ในเมื่อเราจัดการผู้นำของฮิสบุลลอฮ์ได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะจัดการผู้นำของเตหะรานได้หรืออิหร่านได้เหมือนกัน นะครับเอ่อ มันก็เริ่มที่จะมีการพูดแบบนี้กันนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการพูดในสื่อที่เป็นทางการก็จริงนะครับ เอ่อแล้วก็มีการปล่อยข่าวออกมานะครับว่าผู้นำสูงสุดของอิหร่านเนี่ยตอนนี้อยู่ในมุดอยู่ในรูอย่างโน้นอย่างนี้นะฮะ เอ่อเหมือนกับว่าฝ่ายความปลอดภัยฝ่ายความมั่นคงของอิหร่านก็เอาผู้นำสูงสุดไปอยู่ในบังเกอร์ เอ่อมันก็เป็นข่าวแบบนี้ซึ่งมันถามว่าบั่นทอนความรู้สึกบั่นทอนความเอ่อ บั่นทอนความรู้สึกของฝ่ายของอิหร่านไหมบั่นทอนมากๆนะครับทางในเลบานอนก็ดีอิรักก็ดีเยเมนก็ดีก็จะรู้สึก เหมือนกับว่าหดหู่ว่าเอ้ยข่าวจริงไหมอะไรยังไงนะครับ โดยที่หลังจากที่อิหร่านโจมตี อิสราเอลเนี่ย ข่าวนี้ก็ยิ่งชัดเจนเลยนะฮะเนื่องจากว่าอิสราเอลประกาศว่าจะตอบโต้แน่นอนฉะนั้น ผู้นำสูงสุดของอิหร่านก็น่าจะต้องหลบอยู่ในบังเกอร์อะไรประมาณนี้นะครับหลุมหลบภัยเนี่ย ปรากฏว่าวันศุกร์หลังจากนั้นเนี่ย ผู้นำสูงสุดของอิหร่านประกาศว่าเขาจะนำละหมาดนะนำพิธีละหมาดวันศุกร์ นะครับซึ่งการละหมาดวันศุกร์ในในอิหร่านเนี่ยจะมีการรวมตัวกันเป็นแสนเป็นล้านนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าผู้นำสูงสุดมามานำพิธีเนี่ยคนก็จะมากันเป็นล้านนะฮะ ซึ่งในภาวะในบริบทตอนนั้นเนี่ยซึ่งมันคุกรุ่นกันอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็มองว่าอิสราเอลจะโจมตีแก้แค้นแน่นอนเนี่ยการที่ผู้นำสูงสุดมาละหมาดกลางแจ้งนะครับแล้วก็ไม่ได้ว่ารีบด้วยนะครับก็ละหมาดก็ละหมาดเนิบๆช้าๆด้วยนะครับแล้วก็ประชาชนชาวอิหร่านก็มา มาร่วมพิธีกันเป็นล้านเนี่ยมันก็แสดงออกและก็ส่งสัญญาณกลับไปที่อิสราเอลนะครับว่าเรา หมายถึงชาวอิหร่านเนี่ยไม่กลัวนะครับ หลังจากนี้ก็มีการส่งสัญญาณของฝ่ายอิหร่านอีกนะครับเนื่องจากว่าได้ส่งประธานได้ส่งรัฐมนตรีต่างประเทศของตัวเองเนี่ยไป ที่ซีเรียไปที่เลบานอนซึ่งก็เป็นจุดเสี่ยงที่อิสราเอลจะโจมตีนะครับและล่าสุดประธานรัฐสภาของอิหร่านเดินทางไปที่เลบานอนและไปเดินในจุดที่อิสราเอลถล่มนะครับร่องรอยการถล่มก็ยังมีนะฮะประธานรัฐสภาอิหร่านก็เดินเอ่อเดินเดินเดินเยี่ยมชมนะครับ เป็นเหมือนกับส่งสัญญาณว่าเราไม่กลัวนะฮะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตอนนี้มันเป็นเกมระหว่างสองฝ่ายที่จะโชว์ว่า ข้าไม่กลัวข้าพร้อมที่จะทำสงครามนะเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยถอยไปนะฮะก็ต้องดูว่าเกมนี้เนี่ยมันจะไปจบยังไงครับผม
อิสราเอลเขาไปชักธงนะครับว่ามีชัยชนะเหนือเลบานอนแล้วนะ นะครับ
ครับเออ
ไอ้ตรงนี้มันอาจจะเริ่มเพิ่มความตึงเครียดอย่างไรอืม
ผมผมผมก็เออ เออเห็นเห็นข่าวอยู่นะครับแต่ว่าผมมองอย่างนี้มองมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยสื่อ ของกระแสหลักเนี่ย โดยเฉพาะสื่อที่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 พยายามที่จะเอ่อพูดถึงเรื่องของการต่อสู้ระหว่างฮิสบุลลอฮ์กับอิสราเอลเนี่ย เอ่อค่อนข้างที่จะเอ่อให้ให้ให้เอ่อให้ให้เห็นถึงการสงครามทางด้านจิตวิทยาด้วยสื่ออันหนึ่งอันอันดับก่อนก่อนแรกเลยเราผมกลับมาถึงปุ๊บเนี่ย เอ่อบอกว่าเอ่อนายพลเอ่อ กากานีซึ่งซึ่งเป็นเอ่อกองกำลังกุสเนี่ยหัวหน้ากองกำลังกุสของ ไอ อาร์ ซี จี เนี่ย ถูกสังหารพร้อมกับ เอ่อ ตัวแทนของคนใหม่ของฮิสบุลลอฮ์ด้วยนะข่าวหนึ่ง ข่าวที่สองบอกว่าไม่หมายถึงว่านายพลกรกานีนั้นเป็นสายลับให้มอสซาดและก็ถูกจับ แล้วทำให้ ในอิหร่านนั้นมีความปั่นป่วนกันอย่างมากแล้วก็ หาข้อมูลว่าเป็นสายลับให้กับมอสซาดอย่างไรนะครับเป็นเป็นข่าวผมดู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 ข่าวดูคลิปอยู่นะครับ พอผมอ่านข่าวแล้วก็ดูในของอิหร่านเนี่ยเมื่อวานนี้เองนะครับนายพลกานีนั้นได้นั่งสวด แสดงความอาลัยต้อนรับ ศพ ผู้เสียชีวิตของ นายพล ท่านหนึ่งที่ที่ได้เสียชีวิตพร้อมกับซิดาซันนัสซุลลอฮ์นะครับตอนตอนที่ถูกถล่มนะครับก็นำศพกลับมาที่อิหร่านก็ได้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 สวด อ่าน พระคัมภีร์อยู่นั่งอยู่นะครับแล้วก็ท่านนายพลกานีก็ไม่ได้ เป็นผู้ที่ถูกก็เรียกว่าถูกลอบสังหารหรือว่าเสียชีวิตในตามที่เป็นข่าวหรือบอกว่านายพลกานีนั้นเป็นสายลับให้กับมอสซาดนะครับไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยแต่ว่าข่าวในในช่องสิบสองของอิสราเอลนั้นได้ออกข่าวนี้แล้วนะครับแล้วก็แม้กระทั่งเนตันยาฮูบอกว่า ผู้นำของ ของ ไอ อาร์ ซี จี ของกำลังคุสเนี่ยก็ได้ถูกสังหารแล้วด้วยซึ่งในในตรงนี้มันก็เรียกว่าสงครามจิตวิทยานะครับที่ที่ที่เกิดขึ้นทำให้เราได้เห็นว่ากระแสข่าวสื่อกระแสหลักพยายามที่จะปั่นให้เห็นว่า ความเข้มแข็งของอิสราเอลนั้นยังมีอยู่เหมือนกับข่าวที่คุณอีกถามที่ที่พยายามที่บอกว่าอิสราเอลนั้นได้ไปปักธงในดินแดนของ เลบานอนแล้วนะครับในในในเป็นข่าวนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดู จากคำพูดของรองเลขาธิการของฮิสบุลลอฮ์เนี่ยเชคนาอิมกอซิมนะครับได้พูดบอกว่า เรานั้นจะกำหนดยุทธศาสตร์เองและเรานั้นจะมีชัยเหนืออิสราเอลอย่างแน่นอน นะครับนี่นี่คือคือสิ่งที่เขาได้ได้พูดแล้วเราบอกว่าและเขาบอกว่าเราจะไม่เราจะทำให้ไฮฟานั้นราบเหมือนหน้ากลองนะครับเราสามารถที่จะทำได้นะครับ เราจะฟื้น และตอนนี้ เชคนาอิมกอซิมบอกว่าเรานั้นได้ฟื้นพลังแล้วและเราจะนำสัตว์ร้ายนั้นที่บ้าคลั่งนั้นกลับไปยังคอกของมันคือคือเป็นเป็นืการส่งสารทางการเมืองไปยังอิสราเอลนะนะแล้วก็ปลุกปลุกปลุกปั่นของของชาว
อ ม
ฮิสบุลลอฮ์อยู่ เราสามารถโจมตีได้ทุกจุดของอิสราเอล แต่เราจะเลือกโจมตีในจุดที่มีความเหมาะสมตามยุทธศาสตร์ที่เราได้วางเอาไว้ ยุทธศาสตร์ใหม่จะทำให้ศัตรูของเรานั้นมีความเจ็บปวดมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเรามองคำพูดตรงนี้ พร้อมกับข่าวในอีกกระแสหนึ่งนะครับคุณอีกเราจะดูข่าวทาง อาร์ ที หรือว่าข่าวของอิหร่านเราเห็นว่า ความสูญเสียของอิสราเอลก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับบางสายข่าวบอกว่า ทหารของอิสราเอลนั้นได้ บาดเจ็บถึง สี่พัน กว่านาย แล้วก็ที่บาดเจ็บสาหัสต้องรักษา ต้องรักษาเยียวยาทางทางจิตใจถึง สองร้อยหกสิบสาม นาย ที่เกิดอาการที่ที่ที่จากการปะทะกับกับ ฮิสบุลลอฮ์เนี่ยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ฮิสบุลลอฮ์ในเลบานอนในทางตอนใต้เนี่ยก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักด้วยเช่นเดียวกันเป็นการรุกคืบของอิสราเอลนั้นอย่างหนักด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเมื่อ เมื่อวานนี้เองนะครับทางตอนใต้ของเลบานอนในตำบล นาบาติเยะนะครับตำบลนาบาติเยะเนี่ยเป็นตำบลเล็กๆนะครับที่อยู่ทางตอนใต้ซึ่งจะเป็นมุสลิมนิกายชีอะห์ส่วนใหญ่อยู่ที่นั่นนะครับก็ได้ถล่ม เข้ามาทำให้นายกเทศมนตรีของ ของตำบลนาบาติเยะนั้นเสียชีวิตด้วยนะครับและก็ได้มีชาว เลบานอนเสียชีวิตถึงเจ็ด เจ็ด เจ็ดคนด้วยกันนะครับแล้วก็ได้บาดเจ็บจำนวนมากด้วยนะครับเราจะเห็นว่าแผนปฏิบัติการของอิสราเอลก็ไม่ได้ยดลดหย่อนลงเลยนะครับได้เพิ่มสเกลมากขึ้นแล้วก็ความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับในตรงนี้นะครับมีสอง มีนักวิเคราะห์ได้วิเคราะห์ว่าการที่อิสราเอลนั้นได้ยกระดับขึ้นมาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะ ให้ให้ให้เห็นว่า ฝ่ายของตนเนี่ยยังมีความเข้มแข็งอยู่นะครับอันหนึ่งฝ่ายของตนนั้นมีความเข้มแข็งอยู่ซึ่งเป็นภาพที่ได้ถูก ให้ชาวโลกได้เห็นว่าอิสราเอลนั้นมีความเข้มแข็งทางด้านการทหารดังนั้นการโจมตีอย่างหนักต่อ ฮิสบุลลอฮ์หรือในตอนใต้ของเลบานอนเป็นการบอกว่าอิสราเอลนั้นมีความเข้มแข็งอยู่นะครับอันที่สองเพื่อต้องการที่จะเรียกคะแนนความนิยมของชาวอิสราเอลใน ชาวอิสราเอลให้ให้ให้การสนับสนุนของรัฐบาลของเนทันยาฮูให้เพิ่มมากขึ้นซึ่ง บางสายสาย ข่าวได้ได้รายงานว่าจากการที่ใช้ความเข้มเข้มแข็งของอิสราเอลเนี่ยทำให้คะแนนนิยมของเนทันยาฮูเพิ่มถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับดังนั้นในในตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าการเพิ่ม ความเข้มแข็งความความเข้มข้นของอิสราเอลนั้นเพื่อต้องการที่จะ เพิ่มคะแนนความนิยม ให้กับเนทันยาฮูนะครับ ประการที่สองเพื่อต้องการที่จะกดดันอิหร่านนะครับเพื่อต้องการกดดันอิหร่านอย่างหนักในการที่จะโจมตีอิหร่านเราเห็นว่าเป็นการประวิงเอาไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งวันนี้วันที่สิบหกใช่ไหมครับวันนี้วันที่สิบเอ่อเอ่อสิบหกเนี่ยก็ผ่านไปสิบห้าวันแล้วอิสราเอลยังไม่ได้โจมตีถึงแม้ว่าเอ่อทางเอ่ออิสราเอลได้ประกาศเอ่อ ลั่นว่ายังไงเราก็มีในการจะโต้ตอบอย่างอย่างหนักหน่วงซึ่ง จะอิหร่านนั้นจะไม่คาดคิดมาก่อนว่ากับการที่จะเราจะโจมตีนั้นหนักหนักแสนสาหัสแค่ไหนแต่วันนี้สิบห้าวันแล้วยังยังไม่เห็นการโจมตีของอิสราเอลแต่เราเห็นภาพการโจมตีของอิสราเอลไปยังเลบานอนนั้นเริ่มหนักขึ้นนะครับดังนั้นเป็นไปได้ว่าเกมนี้ต้องการที่จะให้หมายถึงว่าตีฮิสบุลลอฮ์เนี่ยเหมือนกับตีอิหร่านนั่นเอง แล้วก็ให้อิหร่านนั้นเข้ามาสู่ในเกมแล้วก็หลังจากนั้นพออิหร่านเข้ามาอีกก็ทำให้สหรัฐอเมริกานั้นเข้ามา ในเกมนี้ในการที่จะ ก็เรียกว่าเข้าไปสู่ความตามเป้าหมายของอิสราเอลนั่นเองนะครับ ประการสุดท้ายนะครับเพื่อต้องการ ที่จะ กระจัดความอ่อนแอของฮิสบุลลอฮ์ให้ได้จากจากการประกาศของ ไอ ดี เอฟ นะครับจากการใช้ความรุนแรงเพื่อต้องการที่จะให้ฮิสบุลลอฮ์นั้น ยอมสยบในการที่จะใช้โต๊ะเจรจาแล้วก็หลังจากนั้น อิสราเอลจะได้เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นต่อในการที่จะ ข้อต่อรองในการที่จะ ข้อต่อรองในในการตกลงหยุดยิงหรือในการที่จะเขต เขาเรียกว่าแดนระหว่าง อิสราเอลกับเลบานอนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือนักวิเคราะห์ได้ได้ได้วิเคราะห์ไว้อย่างนี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่า จับตามองนะครับว่าในอนาคตต่อไปนั้นว่าจะเป็นอย่างไรกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นใน เลบานอนระหว่างฮิสบุลลอฮ์กับอิสราเอลแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ฮิสบุลลอฮ์เนี่ยนักวิเคราะห์บอกว่าเขาจริงๆแล้วเนี่ยได้ใช้อาวุธที่ได้ถล่มไปยังไฮฟาซึ่งทำให้ทหารสี่นายของอิสราเอลนั้นได้เสียชีวิตเนี่ยแล้วก็ทำให้บาดเจ็บถึงแปดสิบกว่ากว่านายเนี่ยแค่เพียงใช้อาวุธยังไม่ได้อาวุธที่ขั้นสูงสุดเลย นักวิเคราะห์บอกว่า อาวุธที่อิหร่านมี ฮิสบุลลอฮ์มี แต่ว่าเรายังไม่เห็นว่าฮิสบุลลอฮ์ยังไม่ใช้ hypersonic เลยยังไม่ใช้อาวุธที่มีความ ทันสมัยหรือมีความล้ำสมัยที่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 จะใช้กับอิสราเอลเลยดังนั้นผมมองว่าตรงนี้ฮิสบุลลอฮ์นั้นยังสู้อยู่ในในในตามยุทธศาสตร์ ตามแผนของยุทธการที่ได้วางเอาไว้อยู่นะครับยังไม่ออกจากนอกแผนซึ่งในตรงนี้น่าจับตาว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยการต่อสู้ระหว่างฮิสบุลลอฮ์กับอิสราเอลนั้นเป็นความท้าทายหนึ่งว่าอิสราเอลไอฮิสบุลลอฮ์นั้นสามารถที่จะ สู้กับอิสราเอลได้อีกอีกหรือไม่จะเอาจะเอาชนะอิสราเอลได้เหมือนในปี สองพันหก ได้หรือไม่เป็นความท้าทายของ ฮิสบุลลอฮ์หลัง หลังจากที่ไม่มีผู้นำอย่างฮัสซันนัสรอแล้วนะครับ
อาจารย์ครับ อิหร่านเขามีนิวเคลียร์จริงหรือไม่ครับ
คือเมื่อเมื่อเร็วๆนี้มันมีข่าวลือว่าได้พบแรงสั่นสะเทือนใต้ดินประมาณสี่ริกเตอร์นะครับ
อ๋อ
ก็ก็เลยมาลือกันว่าอิหร่านคงทดลองนิวเคลียร์แต่ว่าทางรัสเซียเนี่ยสถานีตรวจจับการทดลองนิวเคลียร์ใต้ดินเนี่ยก็ออกมายืนยันว่ามันไม่ใช่มันเป็นการเกิดแผ่นดินไหวเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นการยืนยันจาก จาก หน่วยงานของรัสเซียซึ่งตรวจจับเรื่องการทดลองนิวเคลียร์ใต้ดิน แต่ว่าผมเชื่อว่า อิหร่านมีขีดความสามารถนะครับในปัจจุบันถ้าหากว่าจะเปลี่ยนแปลงทำระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยก็คิดว่าใช้เวลาสั้นๆมากไม่นาน แล้วก็ตอนนี้มันยังไม่มีเหตุอันควรที่จะต้องต้องมีอาวุธนิวเคลียร์นอกจากจะถูกโจมตีโดยนิวเคลียร์จากอิสราเอลหรือถูก ถูกอะไรที่เรียกว่าถูกคุกคามว่าจะใช้นิวเคลียร์กับอิหร่าน อิหร่านก็คงต้องมีเพราะว่าตามหลักศาสนาเนี่ย ทางผู้นำสูงสุดทั้งคนที่แล้วกับคนปัจจุบันเคยประกาศว่ามันเป็นที่ต้องห้ามเพราะอาวุธร้ายแรงเข่นฆ่ามนุษย์จำนวนมาก เพราะฉะนั้นตามหลักการศาสนาจะต้องไม่มีอาวุธเหล่านี้ แต่ในทำนองกลับกันถ้ามีเพื่อป้องกันเพื่อป้องปรามหรือรักษาชีวิตคนของของเขาเองเนี่ยตรงนั้นก็เป็นที่อนุมัติได้เพราะงั้น นี่ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งทางศาสนาอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือว่า อิหร่านก็อยู่ภายใต้เขาเรียกว่าสนธิสัญญาการห้ามการแพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ ถ้าหากทำเนี่ยก็จะถูก sanction จากสหประชาชาติได้อย่างรุนแรงเพราะงั้นอิหร่านระมัดระวังเรื่องนี้แต่ถ้าถูกคุกคามว่าจะมีการโจมตีด้วยนิวเคลียร์อิหร่านก็มีสิทธิ์ที่จะออกจากการครอบงำของสนธิสัญญานี้โดยรายงานกับคณะมนตรีความมั่นคงเพื่อเพื่อจะป้องกันตนเองอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของอิหร่านที่จะทำได้ครับ